สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู การป้อนนมลูกวัวค่ะ พอดี คู่แฝดเมื่อวานนี้ที่คลอดออกมา คือคุณแม่เขายังไม่ให้กินนม แต่ว่าเราก็ รีดน้ำนมเหลืองให้ลูกๆทั้งสองตัวกินไปแล้ว แล้วคราวนี้ เขายังไม่ให้นมลูกกิน นมไม่ค่อยมีด้วย เราก็เลยต้องไปซื้อ น้ำนมวัวนมมาให้กิน แล้วก็เอามาป้อนอย่างเงี้ย เพราะว่ายังกินเองก็ไม่เป็น เราก็ต้องใช้เซลิ่งป้อนนม ให้กินก่อน ดีว่าก็ป้อนง่าย แม่มันก็ไม่ดุ ไม่ทำร้ายเราอ่ะ เราก็เลยเข้าไปป้อนได้ถึงในคอกเลย ไปเอากินโหย น่ารักอ่ะ กินต่อยเลย ไอ อีกตัวหนึ่งใหญ่อีกตัวหนึ่งเล็ก ไอตัวเล็กก็เดินคล่องป๋อเลยเดินไปเดินมาเนี่ยไอตัวเนี้ยเดินป๋อเลยเนี่ย แต่ว่าไม่ค่อยอยากกินนม เนี่ยป้อนนมให้ไม่ค่อยกินอ่ะ นี่ โหคนป้อนโหตั้งใจมากอ่ะ ป้อนให้กิน โอ้ยกินใหญ่เลย แล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนช่วยตั้งชื่อให้คู่แฝดหน่อยดิ แล้ว เพื่อนเพื่อนช่วยตั้งหน่อย ว่าจะชื่ออะไรดี คนตัวเล็กกับตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะไม่ค่อยอยากเดินนะชอบนอน เดินน้อยเดินยังไม่ค่อยแข็ง ไอตัวเล็กเนี่ยเดินเก่งป๋อเลย
การไม่ว่าคุณจะยิงเส้นตรงจากจุดโฟกัสจุดใดในทิศทางใดก็ตามเส้นนั้นจะเกิดโฟกัส
ให้กินวันหนึ่ง3 เวลาตอนนี้เช้ากลางวันเย็น
ไปที่จุดโฟกัสจุดหนึ่งและไปที่จุดหนึ่งจากนั้น
ทีแรกก็จับเวลา2 ชั่วโมงให้กินที ตอนนี้ เอา3 เวลาเลยง่ายดี
และยืนอยู่ที่จุดโฟกัสจุดหนึ่งคุณจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจาก
กิน คุณแม่ก็นอนข้างๆ
กันเป็น100 เมตรก็ตามเนื่องจากคลื่นเสียงทั้งหมดจะสะท้อนจากผนังไปยังจุดนั้นโดยตรงสถาปนิกที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งได้นำหลักการนี้ไปใช้
เนี่ยจ้ะเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเพื่อนๆ และอย่าลืมช่วยตั้งชื่อให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า